ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะอยู่กับผม XZEEN TV นะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำทริคในการยิงหัวนะครับผมในแบบของผมนั่นเองนะว่าผมเล่นยังไงแล้วยิงหัวยังไงง่ายๆครับผมสำหรับตัวผมนะครับผมนะแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงสำหรับการปรับแบบผมนะครับผมโอเคคลิปนี้เราจะมาพูดถึงทริคกันนะผมในการยิงหัวได้แบบว่า แทบจะ90%แล้วกันนะครับผมนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบทุกแบบในแต่ละปืนนะผมจะบอกว่ามันเล่นยังไงและใช้ยังไงผมในการปรับแกน x แกน y ที่แบบสูงๆแล้วก็มันมีผลเสียยังไงผลดียังไงนะผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆใหม่ๆก็จะมาแนะนำนะฮะส่วนคลิปนี้ก็จะมาแนะนำทริคในการยิงหัวแบบในแบบของผมแล้วกันเนาะก็ไม่ได้แบบว่า เหมือนแบบว่ายังไงทุกคนไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะครับเพราะว่าแบบผมเนี่ยเมาส์มันจะไวเวอร์นะฮะโอเคทีนี้ผมจะมาพูดถึงการปรับ Dpi แล้วก็แกน x แกน y แล้วก็ Dpi BlueStacks ด้วยแล้วกันนะผมเกี่ยวกับการยิงหัวแล้วก็มันดีผลดียังไงในแต่ละปืนยังไงอะไรเงี้ยครับผมว่าวิธีการปรับของผมเนี่ย ผมมั่นใจว่าจะยิงติดหัวง่ายนะผมนะแต่ว่าใช้ทักษะการเล่นค่อนข้าง แปลกแล้วก็ยากนิดนึงนะทุกคนนะ แต่เวลาเล่นแบบผมเนี่ยเราจะแทบไม่วางเป้ามากมายนะคือแบบว่าผมจะบอกอย่างนี้นะฮะ อย่างแรกต้องให้มาดูที่ BlueStacks ของแต่ละคนก่อนนะผมว่าเล่น Dpi ที่เท่าไหร่นะผมจะบอกเลยว่ายิ่ง Dpi เยอะเมาส์เราจะยิ่งหนักมากขึ้นนะผมอารมณ์เมาส์หนักผมหมายถึงการบิดตัวหันซ้ายหันขวามันจะเหมือนมันจะมี delay เพิ่มขึ้นนิดนึงนะทุกคนนะเหมือนภาพมันจะแบบ ภาพมันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะสั่นมากขึ้นนะผมมันใช้จำนวนพิกเซลที่เยอะกว่านั่นเองคือความหนาแน่นของพิกเซลอะไรอย่างเงี้ยผมเลือกที่160เพราะว่ารู้สึกว่า smooth ที่สุดและสำหรับที่ผมเล่นมาไม่เชิง smooth อะถ้าเอา smooth จริงๆก็น่าจะ240ฮะแต่ว่าผมเล่น160เพราะว่าเมาส์ไวนะผมหรือจะปรับน้อยกว่านี้ ก็ได้นะผมแต่ผมมองว่ามันไม่เสถียรนะผมเพราะ BlueStacks ไม่ได้ทำมาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็ทำมาแบบเผื่อๆไว้สำหรับใครที่เล่นแบบอื่นนะฮะส่วนที่ผมเล่น160เพราะว่า ผมเล่น110เพราะว่ามันมีมาตั้งแต่แรกแล้วก็เขาน่าจะทำจนเสถียรแล้วจนถึงเวอร์ชันนี้นะผมนะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ BlueStacks นะผมเลือกตามที่ตัวเองต้องการแล้วกันนะผมว่า ชอบแบบไหนชอบ DPI เท่าไหร่นะผมทีนี้มาพูดถึงกันเรื่องเมาส์นะฮะ ส่วนตัวผมจะเล่น DPI อยู่ที่ 1050 นะผมนะ หรือใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะผม ตรงไหนวะเนี่ย นี่ครับผม นี่ฮะ คือผมใช้ 1,050 นะผมนะบางคนอาจจะใช้ 1,600 หรือว่า ยังไง 1,300 1,200 1,400 1,500 3,200 อะไรก็ว่าไปผมแล้วแต่ถนัดเลยนะผมนะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับเล่นกันนะผม ว่ายังไงนะผมคืออย่างเช่นแกน x แกน y นะฮะผมจะบอกว่าการที่ผมเล่นแกน x แกน y 5 ในBlueStacks DPI ใช้ DPI BlueStacks 160 เนี่ยมันจะไวมากนะทุกคนนะการหันแกน x 5 y 4 นั่นเองนะผม y 4 ก็ค่อนข้างจะใกล้กับ 5 นะผมที่ผมเลือกแกน x 5 เพราะว่า เวลาช่วงกระโดดเนี่ยผมต้องการแกน y ที่ต่ำกว่าแกน x นะฮะ เอ้ยไม่ใช่แกน x ที่ต่ำแกน y ที่สุที่เขาเรียกไงแกน y ที่ต่ำกว่าแกน x ถูกแล้วโอเคอ่ะก็คือ4กับ5นั่นเองคือลงแบบว่าถ้าผมปรับ4ผมก็จะปรับตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น2ตรงนี้ก็จะเป็น1อะไรเงี้ยผมแล้วผมไปเพิ่ม DPI ในเมาส์เอาพอ get ไหมฮะโอเคนะครับผมและทีนี้ทักษะการเล่นของผมเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่ว่า เมาส์มันจะไวนะผมนะการขยับมือผมจะน้อยนะครับผมคือผมจะขยับแค่ข้อมือไม่ได้แบบว่าม้วนมือแบบเป็นเตารีดอะไรแบบนั้นเลยนะฮะคือผมขยับแค่แบบว่ายังไงทุกคนดันนิดเดียวนะครับผมอันนี้คือดันแบบช้าๆโคตรๆของผมแล้วคือถ้าดันไวก็อย่างนี้นะผมนะนี่เห็นไหม หรือจะผมจะให้เป็นหลังเลยก็ได้นะเนี่ยให้สูงที่สุดก็ประมาณนี้ผมนะอ่ะคือมันจะไวมากนะครับผม คือการที่เราเล่นเมาส์ไวเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเล่นระยะประชิดหรือว่าเล่น เวลาบวกในแรงหรือว่า 4v4 อะไรอย่างเงี้ยผมแต่มันจะไม่เหมาะกับการเล่น 1-1 นะครับผมเพราะว่าการเล่น 1-1 เนี่ยเราต้องการความ smooth เวลาเรากระโดดเนี่ยเราต้องการเห็นภาพช้าๆเพื่อที่เราจะยิงหัวอะไรเงี้ยผมเนี่ยอะไรเงี้ย อะไรแบบนี้ผมแบบช้าๆแล้วก็เล็งหัวกลางอากาศอะไรแบบนี้ผมเพราะว่าภาพมันจะช้ากว่านั่นเองเราสามารถแบบเลือกวางเป้าได้นะผมแต่ที่ผมเล่นเนี่ยคือไม่ใช่การวางเป้านะทุกคนเป็นการที่เล่นเมาส์แบบไวมากนะผมนะสำหรับใครที่เล่นเมาส์ไวเนี่ยก็ดูว่าผมก็จะได้ทริคไปนะผมสำหรับใครที่เล่นเมาส์ช้าในคลิปนี้ก็จะไม่มีนะผมนะแต่เมาส์ช้ามันจะมีข้อเสียกับข้อดีนะผมอย่างข้อดีของเมาส์ไวเนี่ย เราจะยิงหัวง่ายนะผมนะอ่ะอย่างนี้ คือแบบว่า เราแค่ดันยังไงก็เข้าหัวนะฮะ ไม่ว่าจะระยะไหนระยะจูบระยะนี้เราดันนิดเดียวก็ขึ้นหัวแล้วผมนะไม่จำเป็นแบบว่าต้อง ดันแรงนะผม บอกเลยผมดันนิดเดียวมากนะผมไม่ได้ดันแรงอะไรเลยนะผมเพราะว่าถ้าเกิดผมเล่นเมาส์ช้าเนี่ยจะดันไม่ขึ้นเลยนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นทริคในการเล่นปืนนะครับผมนะ ส่วนระยะไกลๆเราก็ยิงแค่เบาๆผมดันนิดเดียว ไม่แทบจะไม่ดันนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย ยังไงก็ติดหัวนะครับผมนะ นี่คือทริคในการเล่นแกน x แกน y ไวๆแบบผมนะครับผมนะส่วนใครเล่นแกน x แกน y เนี่ยผมมองว่าไม่เหมือนกันนะผมอย่างเช่น DPI มากแต่ว่าแกน x แกน y ต่ำก็ได้นะผมนะ DPI มาก เราก็ปรับไปสมมติ DPI 3 2ตรงนี้ผมก็จะปรับเป็นสัก 1 กับ 0.50 อะไรเงี้ยผมคือแบบประมาณนี้นะฮะส่วนตัวผมจะเล่นแกน x มากกว่าแกน y เพราะว่าผมเป็นคนชอบเมาส์ไวแล้วก็ช่วงกระโดดเนี่ยผมไม่อยากให้เป้าผมแหงนขึ้นอย่างนี้นะฮะผมก็เลยเล่นแกน y ที่ต่ำกว่าแกน x นะครับผมนะมันจะได้พอดีตัวอย่างนี้พอดีนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะ ก็คือเรายิงยังไงก็ติดหัวทุกคนนะ แต่มันจะไม่เหมาะกับพวกปืน one shot แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับผมแต่ว่ามันจะไม่ smooth ตอนที่แบบว่าเราเล่น1-1ครับผม ผมก็แนะนำให้เล่นได้2แบบนะส่วนตัวผมจะเล่น2แบบนะผมเวลาผมเล่น1-1ผมจะเล่นปรับแกน x แกน y อีกแบบนึงนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะผมนะผมจะปรับตลอดนะฮะอย่างเช่นผมเล่น1-1เนี่ยผมก็จะปรับแกน x แกน y อีกแบบอันนี้คือแบบที่ผมเล่นปกติคือลง rank ลงอะไรอย่างเงี้ยผมนะลง rank เล่น 4v4 อะไรผมก็ยิงหัวประมาณนี้แบบนี้อย่างเดียวเลยครับ คือผมก็ไม่ได้จำเป็นต้องยิงหัวตลอดนะผมถ้าเกิดสมมุติเราจะเก็บ rank จริงเนี่ยเราไม่ได้ไปหาช็อตไฮไลท์นะทุกคนนะเราก็จะแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมกด2นัดไปเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเลยครับผม ยังไงก็แตกนะฮะ ยังไงก็เข้ายังไงก็แตกนะทุกคนนะถ้าเกิดมันติดแดงเนี่ย เห็นไหมมันดันง่ายกว่าแล้วก็เขาเรียกว่าไงเล่นง่ายครับผมสำหรับที่การเล่นแบบเขาเรียกว่าไงอะ แกน x แกน y สูงๆนะครับผมนะ Dpi สูงๆอะไรเงี้ย คือเราแทบจะไม่ต้องดันนะครับผมจะสังเกตแบบนี้นะฮะอย่างเช่นผมจะดึงไป สักตรงนี้แล้วดึงเป้ากลับมาที่ตรงนี้นะผมคือเป้าอ่ะจะดึงกลับมาที่สีเขียวเนี่ยให้ใกล้เคียงที่สุดนะผมถ้าเราเล่นแกน x แกน y ไวเราขยับมือนิดเดียวแล้วไปกลับได้เลย เนี่ยผม ไปกลับไปกลับ แต่ถ้า เราเล่นแกน x แกน y ช้า มือเราก็ค่อนข้างจะล้านะผมนะล้ายังไงคือแบบว่าเราไถมือเยอะเพื่อที่จะขึ้นไปสูงแล้วต้องดึงมาแรงๆเพื่อลงล่างให้ทันนะครับผมนี่มันก็จะเมื่อยมือนะผมสำหรับใครที่เล่น Dpi เล่นแกน x แกน y ช้าๆ Dpi เมาส์ช้าๆผมนะแต่มันก็เหมาะสำหรับคนที่เอาไปเล่น1-1นะผมส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เล่นหลายแบบนะผมส่วนตัวเล่น1-1ก็เล่นได้นะผมนะแต่ว่าผมจะไม่ใช้แกน x แกน y ที่เยอะเท่านี้หรือ Dpi เยอะเท่านี้ผมก็จะเล่นเมาส์ช้านะผมเพราะว่า1-1เราต้องการความ smooth เวลากระโดดเนี้ยผมเราจะได้แบบยิงหัวได้อะไรอย่างเงี้ยผมนะอันนี้มันก็จะไวไปนะครับผมเพราะว่าผมเอาไว้ใช้เล่น rank กับ เขาเรียกไงนะ 4v4 อะไรแบบนี้ผมแบบปกติเลยผมคือไม่ได้แบบว่าไปเน้นหาไฮไลท์ยิงหัวอะไรอย่างเงี้ยนะผมนะแต่ถามว่ามันยิงได้ไหมมันก็ยิงได้ถ้าคนถนัดแล้วมันก็ยิงได้นะผมนะเล่นไปมันก็ได้นะผมยังไงก็ได้ มันแล้วแต่คนถนัดนะครับผมอันนี้ผมมองว่าแต่ว่าผมมองเขาเรียกว่า trick ในการเล่นยิงหัวง่ายๆนะทุกคนนะอ่ะผมก็จะดันมือนิดเดียวทุกคนไม่ดันเลยดีกว่า เรียกว่าไม่ดันอะแล้วพอดึงไปกลับมันจะดึงง่ายนะผมเพราะว่ามันใช้แกน x แกน y ที่สูงนะฮะยังไงก็ติดหัวนะทุกคนสำหรับระยะสมมุติแบบว่า อารมณ์แบบว่าสมมติเราเล่น rank จริงๆเนี่ย เราวิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เจอศัตรูใกล้ๆเนี่ยเราสามารถดันหัวได้ระยะอย่างนี้เลยครับผมระยะแบบใกล้ๆอย่างเงี้ย ดันไปได้เลยนะครับผมเราจะเห็นวิถีกระสุนเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมถ้าอย่างเช่น เราจะดันจากตรงไหนก็ได้แค่เห็นตัวคนนะผมจะบอกเลยว่าสมมติผมหันเงี้ยเฮ้ยศัตรูอยู่ข้างขวาผมหันมายิงเลยครับผมอย่างงี้ศัตรูข้างหลังเฮ้ยฟุบหันมายิงเลยเฮ้ยหลังนี้ฟุบหันมายิงเลยอะไรอย่างเงี้ย ข้างหลังนี่ก็ข้างยังไงก็เข้าหัวแล้วผมเพราะว่า เราเว้นแต่เราจะไปยิงขาตั้งแต่แรกนะผมคือเราปล่อย damage กระสุนไปที่ขาเนี่ยเราจะดึงไม่ขึ้นแล้วผมนะ อย่างเช่นผมปล่อย damage ไปที่ขาแล้วก็ดันนะฮะมันจะขึ้นยากนะครับเว้นแต่ว่าเราจะผ่านตั้งแต่ขาขึ้นไปหัวนะผมนะอย่างนี้ นี่เห็นไหม ไปปล่อย damage ที่ข้างบนแทนนะผมยังไงก็เข้าหัวนะผมนะไม่ว่าระยะไหนนะผมการเล่นแกน x แกน y การเล่นแกน y ที่สูงนะผมนะแต่ว่ามันต้องสัมพันธ์กับแกน x นะผมอย่างเช่นถ้าเราเล่นแกน y สูงเนี่ยแต่แกน x ต่ำเนี่ยมันก็จะช่วงตัวเวลาหันเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะผมสัดส่วนมันจะไม่เท่ากันนะผมเพราะส่วนตัวเนี่ยผมโชคดีอย่างหนึ่งคือผมเล่นแกน x ที่ไวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะผมเน้นให้มันเหมือนโทรศัพท์อย่างเช่นพวก iPhone อะไรเงี้ยผมนะผมก็เลยปรับมาอย่างเงี้ยผมเพื่อที่แบบ ผมจะได้ดันไม่เยอะนะทุกคนนะ เวลาผมเห็นศัตรูตรงไหนผมก็แค่แบบรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ดันไปนิดหนึ่งอะไรเงี้ย ดันไปนิดๆนะผมนะถ้าเกิดไกลๆก็ดันไปแค่เนี้ย ดันนิดเดียวเองนะผม แค่นี้เองครับ ถ้าเราดันแรงมันก็จะเลยนะคนแต่ถามว่าเลยแล้วมันกลับมาเข้าหัวได้ไหมก็ได้นะผมนะเพราะว่าเกมนี้มันไม่มีหลักตายตัวนะผมอย่างเช่นผมดันแรงๆให้เลยหัวนะ เห็นไหมมันก็จะเด้งกลับมาเลยหัวเอ้ยเด้งกลับมาเข้าหัวนั่นเองก็ยังดีกว่าผมยิงไม่ติดหัวนะฮะเห็นไหมมันจะเด้งกลับมานะผม เห็นไหมมันจะเด้งแบบดูดขึ้นดูดลงนะครับผม แค่ผมแบบว่าเผามือนะฮะอย่างเช่นผมดันไปผมเผามือลงมันก็จะคาที่หัวเลย เห็นไหมเรารู้ว่ามันจะไม่เลยหัวเห็นไหม พอมันเด้งกลับมามันก็จะเข้าหัวนะผม อันนี้คือการดันเลยหัวนะผมนะดันเลยหัวให้ดู นี่ครับผมเห็นไหมมันจะดูดๆนะครับผมยังไงเป้ามันก็ล็อกอยู่แล้ว แล้วมันก็เข้าหัวให้นะผมถ้าเกิดเราปรับแกน x กับ y ต่ำๆเนี่ยแล้วดันไม่ขึ้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเล่นแรงหรือเล่นอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าสมมติเราปรับต่ำเราดันขึ้นไปเงี้ยยากนะครับผม อะไรเงี้ย แต่มันก็มีโอกาสที่ไม่เลยหัวแต่ว่าก็จะมีโอกาสที่ไม่ติดหัวแต่อย่างที่ปรับแกน x แกน y หรือ Dpi เยอะอย่างการเล่นนะผมนะยังไงผมก็เชื่อว่ามันเข้าหัวง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะ อยู่ที่การลากมือของแต่ละคนด้วยนะครับผมเพราะว่าการลากมือไม่เหมือนกันนะผมส่วนตัวผมเนี่ยไว้หลังๆผมจะอัดถ่ายมือให้ดูนะครับผมว่าผมลากนิดเดียวจริงๆนะผมคือไม่ลากเลยทุกคนเนี่ย เห็นไหมพอเราเล่นจนชินแล้วเราดันไปดันกลับเราก็จะชินเองนะผม เห็นไหมดันไปดันกลับได้ไวๆครับผมเงี้ย เราจะดึงเมาส์กลับได้ ในระยะที่เรารู้ผมบางคนอาจจะดึงปุ๊บกลับลงพื้นเลยอย่างเงี้ยไปเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นแกน x แกน y ไวๆเมาส์ไวๆเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการยิงหัวนะผมว่าระยะไหนนะผมนะระยะไกลผมบอกเลยว่าไม่ใช่ผลนะกับการยิงหัวนั่นเองเราแค่ดันโคตรจะน้อยแค่นั้นเองครับผมแต่ว่ามันก็เล่นยากนะผมเพราะมันต้องควบคุมเมาส์ยากกว่านะผมแต่ระยะใกล้เนี่ยผมบอกเลยว่าหัวเน้นๆแน่นอนนะผมนะคือเราไม่ต้องวางเป้าไว้ที่ตัวแล้วก็ดันขึ้นหัวเลยนะผมเราแค่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนเราก็ดันไปเลย นี่อยู่ตรงนี้เอ้ยปุ๊บว่าอยู่ข้างหลังก็ปั๊บอะไรอย่างงี้ผม นะฮะถ้าเป็นปืนเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม มันก็ได้นะผมนะแต่พวกปืน one shot เนี่ยมันจะยากนิดนึงเพราะเราต้องควบคุมเป้านะครับผมอย่างเช่นเงี้ยเราก็ควบคุมเป้าไป เรารู้น้ำหนักมือเท่าไหร่แล้วก็ดันไปนะฮะเนี่ยเห็นไหม อ่ะ ให้ดูครับผมเห็นไหมผมก็จะรู้น้ำหนักมือของผมเองนะผมนะอันนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ได้แบบว่าแนะนำใครนะผมแค่บอกว่าเป็นที่การเล่นของผมนะครับผมใครที่เล่นแกน X แกน Y สูงๆแบบผมเนี่ย ก็ดูที่ผมไปก็จะเข้าใจนะผมว่าการยิงหัวมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับเกมFree Fire นะฮะนี่ โดยเฉพาะปืนกลหรือว่าปืนลูกซองนะผมถ้าเกิดเราเล่นในสถานการณ์จริงผมบอกเลยว่าคงไม่มีใครแบบว่าไปเก็บ rank แล้วไป ยิง one shot อย่างเดียวนะผมนะอย่างเช่นแบบไปเก็บ rank เฮ้ยฟึบแหมยิงแล้วปล่อยปืนแล้วก็อะไร one shot อย่างนี้อย่างเดียวนะผมนะ ผมบอกเลยว่ามีกด2นัดแน่นอนนะครับผมสำหรับใครเล่น rank เชิงตึงนะครับผมนะคงไม่มีใครมายิงนัดเดียวแล้วก็แบบว่าอย่างเงี้ยทั้งเกมหรอกครับผมเว้นแต่ว่าเขาจะหาช็อตหรือไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยผมนะแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกเล่นอะไรนะผมส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าแกน X แกน Y แบบนี้ก็ไม่เลวนะผมสำหรับใครที่เลือกเล่น ที่ดูช่องผมเนี่ยก็จะได้ trick นี้ไปนะผมนะ อ่ะส่วนการเล่นเราต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงว่าแกน X แกน Y เนี่ย มันเร็วนะครับผมถ้าเกิดเราเล่นเร็วแล้วเนี่ย ผมดันมือแค่นี้เองครับผมนะ นี่เห็นไหม เราดันนิดเดียวนะไม่ต้องดันเยอะนะผม อ่ะทดสอบให้ดูนิดหน่อยครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะไปยังไงผมเพราะว่าถ้าเข้าไปในโซนก็เสียเวลานานที่ผมไม่ไปเล่นใน 4v4 ในอะไรพูดเนี่ยเพราะว่ากว่ามันจะเจอคนกว่าจะได้คลิปนะครับผมนะ อ่ะก็เลยงี้มันเจอตัวเลยผมให้ยิงจะๆนะครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคน เห็นไหมเราดันง่ายไหมแต่ว่าเราดันเลยก็มีโอกาสสูงนะผมถ้าเราไม่ไปล็อกตัวเราต้องแม่นว่าตัวอยู่ตรงไหนนะผมนะ เห็นตัวอยู่ไหนเราก็เอาเมาส์ไปดันแค่นั้นเองครับผมไม่ได้คิดอะไรมากเลยเอาเมาส์ไปดันเอาเมาส์ไปดันแค่นี้เองผมแบบว่าไม่ได้อะไรอ่ะ เนี่ยเอาเมาส์ไปดันอยู่ไกลๆหน่อยก็ดันเบาๆอยู่ใกล้ๆก็ดันแรงๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกับแรงเท่าคนอื่นที่เล่นแกน X แกน Y น้อยนะฮะ เห็นไหมเราจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเวลาเรายิงติดตัวแล้วเราสามารถดันได้มากกว่าคนอื่นเพราะว่าแกน X แกน Y เราสูงมันอาจจะเลยหัวไปบ้างแต่มันก็ย้อนกลับมาโดนหัวให้เรานะครับผมนะคือยังไงก็หัวชัวร์ๆแน่ๆนอนนะครับผมอ่ะ แล้วก็ ผมจะบอกว่าการเล่นแกน Y เยอะกับแกน X เยอะเนี่ย มันก็มีผลดีอะอย่างหนึ่งคือแบบว่าอย่างเช่นแบบว่า เราหันได้ก่อน ถึงหลังก่อนอะไรอย่างงี้ผมนะ อ่ะดันได้ก่อนนะผมถึงหัวก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกปืนอย่างเงี้ยผมมองว่าแบบยังไงก็ยิงเข้าหัวแล้วผมไม่ว่าจะระยะไหนนะผมนะเพราะผมไม่ได้เล็งผมบอกตรงผมไม่ได้เล็งไม่ได้วางเป้าเพื่อให้ไปอยู่ตรงกลางตัวแล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผมนะ ไม่ได้วางเป้าไว้ตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นนะผมจะลากตรงไหนผมก็ไปได้หมดนะครับผมถ้าจะเข้าหัวอะไรเงี้ยฝั่งนี้ก็ได้อะสมมติเจอตัวแวบอยู่ตรงนี้ปุ๊บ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 ตอนรอบแรกดันไม่โดนเห็นไหมครับถ้าเกิดเราเล่นเมาส์ไวเนี่ยเราจะดึงกลับได้ไวเลยครับผมเฮ้ยดันไม่โดนผมดึงกลับมาเลยเนี่ยสมมติผมเป้าไม่ล็อกปุ๊บปุ๊บกลับเห็นไหมอย่างเงี้ยเข้าหัวปุ๊บปั๊บกลับปุ๊บปั๊บกลับปุ๊บเห็นไหมไม่ว่าผมจะลากจากตรงพื้นตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ ยังไงก็เข้าหัวนะครับผมนะ เห็นไหม เห็นไหมเหมือนดูดหัวเลยใช่ไหม นี่คือทริคการเล่นนะครับผมในการเล่นแบบว่า 4v4 แล้วก็แรงปกติทั่วไปสำหรับใครที่ฝึกเล่นเมาส์ไวหรือว่าเล่นเมาส์ไวอยู่แล้วเนี่ยมาดูที่ผมก็จะเข้าใจหลักการเล่นมากขึ้นผมเราไม่ต้องไปใส่ใจว่าเราต้องวางเป้าไว้ที่ตัวแล้วก็ดันหัวนะครับผมนะเหมือนเราหันเจอปุ๊บเรายิงเลยดันไปเลยนะครับผม เนี่ยที่การเล่นผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยผมหันปุ๊บดันยิงเลยนะผมนะแต่ว่าคงไม่มีใครเล่น one shot ถ้าเกิดสมมุติเรายิง2นัดเนี่ยง่ายๆในแรงนะผมนะยังไงก็เข้าหัวแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเราดันแค่นิดเดียวไงก็เข้าหัวไม่ต้องดันเยอะเลยครับผมนะ ไม่ต้องเมื่อยมือมากมายนะครับผม เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำว่าแบบของผมดีที่สุดนะผมแค่บอกว่ามันเป็นแบบที่ผมถนัดแล้วก็เล่นง่ายเลยมาแนะนำคนที่เล่นแบบผมนะครับผมย้ำนะผมแนะนำคนที่เล่นแกน X แกน Y เยอะๆแบบผมนะฮะ นี่คือเทคนิคในการเล่นนะนี่ เราใช้ข้อมืออย่างเดียวนะผมไม่ได้หันเยอะอะไรทุกคนวันหนึ่งผมก็จะถ่ายมือให้ดูแน่นอนนะครับผมนะ แค่ขอกล้องขออะไรก่อนเห็นไหม เจอตัวข้างหลังเฮ้ยฟับฟับไงเขาไม่ต้องเล็งอะไรเลยผมดันไปเลยเฮ้ย ปึ๊บดันไปเลยครับผมไม่ว่าจะดันจากพื้น อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสดึงขึ้นหัวได้เยอะนะครับผมนะผมมองพื้นใช่ไหมแล้วดันขึ้นเห็นไหม เห็นไหมเลยหัวเห็นไหม มันไม่เกี่ยวว่าเราจะเลยหัวตลอดนะครับถ้าเราเล่นไปจนชินเราจะรู้น้ำหนักมือตัวเองว่าเราควรดันไปแค่ไหนผมที่มันไม่เลยหัวนั่นเองนะ เห็นไหม นี่ผมก็เป็นทริคดีๆนะครับผมกับการเล่นแกน X แกน Y สูงนะครับผมว่าเราเล่นอย่างเงี้ยยังไงก็ติดหัวง่ายนะผมว่าไม่ต้องคิดว่าจะไม่ติดหัวเลยผมเพราะว่ามันจะสามารถ ดึงไปดึงกลับได้ไวครับผมเงี้ย ดึงไปดึงกลับแบบไวๆครับผม อันนี้คือไวมากนะผมนะเพราะว่าผมคงไม่ดึงอย่างนี้เล่นๆหรอกครับ แค่เราจะสามารถดึงไปดึงกลับได้สมมติเราเจอตรงนี้ปุ๊บดันไม่หัวไม่ติดเนี่ยเราจะดึงกลับเพื่อที่จะไปดันหัวอีกทีได้เลยครับผมเนี่ยดันไม่ติดเฮ้ยนี่สมมติผมเจอตัวเนี่ยผมดันไม่ติดเฮ้ย สองครั้งไม่โดนใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยแล้วผมก็มาดันอีกทีนึงเห็นไหม ฟึบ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 เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นทิศอย่างนี้ครับทุกคนนะคือยังไงก็ติดหัวยังไงก็ติดแดงนะผมไม่ใช่เรื่องยากนะผมกับเกมนี้นะผมสำหรับการเล่นแบบ ไม่ว่าจะเจอใน 4v4 หรืออะไรเจอใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ดันหัวไปเลยเห็นไหมไงก็ติดนะครับผมนะดันง่ายครับผมเพราะว่าเราเล่นแกน X แกน Y สูงครับผมนะหลบหลีกนิดหน่อยนะผมหลบหลีกแค่ดีนะฮะแล้วก็ ยิงนะผมนะผมก็อยากไปเล่น 4v4 เหมือนกันแต่ขี้เกียจแบบว่าเข้าไปแล้วก็ไม่เจอคนหรือว่าไม่มีจังหวะที่มันได้นะทุกคนนะ นี่ครับผม นี่นะครับ เนี่ยมันดันง่ายตรงนี้ครับผมแกน X แกน Y เยอะส่วนใครจะเล่น Dpi เยอะแกน X ต่ำแค่ดันเร็วๆอย่างนี้ได้ก็ยังไงก็เข้าหัวนะครับผมนะไม่ว่าจะระยะไหน ระยะไกลๆเลยนะผมอย่างปืนเนี่ย เราก็ดันแบบว่าน้อยๆเลยผมนะ เนี่ยดันแค่นี้เอง แค่2นัดเขาน่าจะตายแล้วมั้งนะ เนี่ยดันแค่เนี้ย คือไม่ต้องดันเยอะนะผมนะสำหรับแกน X แกน Y สูงๆนะส่วนตัวผมจะดันแค่หน่อยๆนะผม หรือเขาเรียกว่าไม่ดันเลยเขาเรียกว่าสะกิดนิ้วไปอะทุกคนนะ สะกิดนิ้วไป อะไรแบบนี้สำหรับใครที่เล่นแกน X แกน Y สูงๆก็จะรู้อยู่แล้วนะผม ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเมาส์ช้ากันนะเพราะว่าถ้าเล่นไฮไลท์ก็ต้องเล่นอย่างนั้นนะผมเพราะว่าส่วนตัวแบบนี้ผมก็เล่นได้นะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดดีที่สุดสำหรับไฮไลท์เล่นเมาส์ช้าดีกว่าเพราะมันมีจังหวะกระโดดที่เราจะสามารถเล็งหัวได้นะผมเพราะอันนี้ผมไม่ได้แบบว่าเน้นหัวขนาดนั้นแต่ว่ามันง่ายกับการยิงหัวจริงๆนะผมสำหรับใครที่เล่น rank เล่น 4v4 อะไรเงี้ยที่แบบ เน้น kill อ่ะพูดง่ายๆเน้น kill ยิงหัวผมเนี่ยยังไงก็เข้าหัวนะผมบอกเลยเพราะว่า อย่างที่บอกครับผมมันดันง่ายไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยง่ายครับผมไปกลับยิงไม่โดนก็ไปกลับไปกลับไปกลับเจอตัวอย่างนี้ปุ๊บอ่ะไปกลับไปกลับตัวอย่างนี้ปุ๊บอะไรเงี้ยผมมันก็ค่อนข้างตอบสนองไวนะผมนะแต่ก็จะ control ยากนิดนึงเพราะว่า เราต้องชินกับเมาส์ครับผมเพราะมันจะไวมากนะผมเนี่ยเรามองพื้นไปปุ๊บ ไม่ว่าเราจะอยู่ทางไหนเราหันเห็นตัวเราแค่ดันแค่นั้นเองผมเห็นตัวดันปุ๊บอยู่ไหนเอ้ยอยู่งี้ปั๊บปั๊บเอ้ยปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยผม <laughs> พูดมันเข้าใจยากนะคนนะเอาเป็นว่าผมก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันอะ สำหรับใครที่ชอบเล่น rank หรือว่าเล่น 4v4 แล้วก็อยากยิงติดหัวง่ายๆนะผมนะก็ต้องฝึกกันหน่อยสำหรับการเล่นแบบนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งที่สุดผมเก่งอะไรขนาดนั้นเป็นแค่ trick ที่ผมเล่นถนัดแล้วผมก็มาบอกนะครับผมนะ ว่ามันได้เปรียบตรงไหนแล้วก็ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงผมก็บอกแล้วว่าข้อเสียเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งๆนะผมแต่ว่า เวลาเล่น rank 4v4 อะไรเนี่ยผมมั่นใจว่าไหวแน่นอนนะผมสบายๆไงก็เข้าหัวแล้วผมนะ อ่ะ เห็นไหมพอเลยหัวมันก็จะกลับมาให้นะผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรผมเป็นทริคเกี่ยวกับการยิงหัวนะผมในแบบของผมนะผมนะไม่ว่าใครก็ทำได้นะผมถ้าแค่ฝึกนิดหน่อยนะผมฝึกการควบคุมเมาส์แกน X ที่เยอะๆไว้นะผมนะแล้วก็แกน Y ที่สูงๆเนี่ยก็จะเล่นเป็นเองนะผมก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ว่าผมเก่งที่สุดนะครับผมแค่มาบอกทริคในการเล่นในแบบของผมนะเผื่อใครแบบเล่นแนวเดียวกับผมเนี่ยเล่นแกน X แกน Y สูงๆเล่นDPI สูงๆอะไรเงี้ยผมนะจะได้รู้ทริคในการเล่นนะผมเพราะมีน้องๆบางคนยังเป็นเด็กๆอยู่หรือเล่นหัดเล่นคอมใหม่ๆที่แบบว่าเล่นคล้ายๆผมอะสไตล์แบบผมนะครับผมก็จะรู้วิธีในการยิงหัวง่ายๆนะผมนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ผมก็เรียกว่ามาบอกทริคแล้วกันที่ผมรู้มานะผมแล้วผมใช้กับตัวเองนะผมนะใช้มาตลอดแล้วก็เล่นมาตลอดนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย